ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย ให้รู้สึกสบาย ต้องปรับให้สบาย ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจเราให้ใสใส ให้เบิกบานให้แช่มชื่น โดยทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน หยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ เอาใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆแตะไปตรงกลางอย่างเบาๆสบายๆทำใจให้ใสๆให้ใจเย็นๆนะจ๊ะ ตรึกนึกถึงดวงใสๆหรือเพชรใสๆอย่างสบายๆหรือก้อนน้ำแข็งใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะที่เราถนัด ขอให้เป็นของใสๆจะเป็นเพชร เป็นดวงแก้วใสๆเป็นองค์พระใสๆ ตรึกคือนึกอย่างเบาๆสบายๆถ้านึกถึงภาพไม่ออก เราก็ทำความรู้สึกว่า มีสิ่งนั้นอยู่ ในกลางกายหรือกลางท้องของเรานะจ๊ะ อย่างนี้ไปก่อน แล้วก็ค่อยๆประคองใจ ให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆได้บริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ อย่างละเอียดอ่อน ประคองใจให้หยุดนิ่งไปอย่างเนี้ย ประคองไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ใจหยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย เราก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองเนี่ย ใจอยากจะหยุดนิ่งเฉยๆอยู่ในกลางกาย ถึงตอนนั้นเราก็นิ่งอย่างเดียวนุ่มๆทำใจให้มันชุ่มๆให้มันแช่มชื่น ใจใสๆใจเย็นๆนิ่งอย่างเดียวอย่างนั้นแหละไปเรื่อยๆไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ พอถูกส่วนเดี๋ยว เราจะรู้สึกว่า ภายในมันจะกลวง โล่งๆ โปร่งโปร่งเบาๆ ตัวจะขยาย แล้วเดี๋ยวมันก็หายไป กลืนไปกับบรรยากาศ เหมือนไม่มีตัว ใจของเราก็จะใสใส นิ่งนิ่ง ก็ให้นิ่งอย่างนั้นไปเรื่อยๆ อย่างสบายสบาย จนกระทั่งถึงจุดที่ มันถูกส่วน คือปรุงใจจนถูกส่วนก็ตกศูนย์เข้าไปข้างใน แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆมาพร้อมกับความสุข แช่มชื่นเบิกบาน อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน ก็นิ่งอย่างนั้นไปเรื่อยๆอย่างสบายๆตั้งสบายๆนะจ๊ะ ตั้งผ่อนคลาย ตั้งใจใสๆใจเย็นๆส่วนผู้ที่ทำเป็นแล้วในระดับหนึ่ง เห็นดวงใสๆบ้าง องค์พระผุดผ่านขึ้นมาบ้าง เราก็ยังคงใช้วิธีเดิม คือหยุดนิ่งเฉยๆอย่างเดียว นิ่งนุ่มอย่างเดียว ให้ใจใสๆทำซ้ำๆที่ทำไปแล้วนะจ๊ะ แตะลงไปในกลางดวงหรือกลางองค์พระใสๆไปเรื่อยๆอย่างสบายๆทำซ้ำซ้ำซ้ำนับครั้งไม่ถ้วนเลย จะได้คล่องขึ้น เห็นดวงเห็นกายชัดใส ติดอยู่ในกลางกายเรา จะนั่งนอนยืนเดินก็เห็นชัดใส แจ่มกระจ่างอยู่ภายใน การมีที่พึ่งภายใน โดยการเข้าถึงเห็นชัด ใสแจ่มตลอดเวลา จะทำให้เรามีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ไม่หวาดหวั่นในมรณะภัยหรือภัยใดๆทั้งสิ้น เราจะรู้สึกอบอุ่นใจ ปลอดภัย มีปีติสุข ใจมันจะนิ่งนุ่มเฉยๆ เบิกบาน ใจจะนิ่งนุ่มเฉยๆ มีความสุขอยู่ภายใน แม้สังขารภายนอก จะเจ็บป่วยอย่างไรก็ตาม ในวันที่เราไม่แข็งแรงนั้น แต่ข้างในเราจะแข็งแกร่ง ทั้งแข็งทั้งใส สดชื่นอยู่ภายใน จะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่อยู่รอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ทั้งๆที่เราอยู่ในสภาวะ ดูแลสังขารหยาบ ไม่ได้ แต่เราดูแล ใจของเราได้ เห็นที่พึ่ง ปีติสุขความรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นใจมันจะขยายออกมา ภายนอก พลอยทำให้ ผู้ที่อยู่รอบข้างเราเนี่ย เกิดแรงบันดาลใจ อยากจะแสวงหาที่พึ่งภายใน เหมือนอย่างตัวของเรา เพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกคนนะ มุ่งมั่นตั้งใจ หาที่พึ่งภายในให้ได้ ฝึกให้หนักอย่างถูกหลักวิชา คือต้องนิ่งนุ่มเบาสบาย ผ่อนคลาย ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น ให้ใจคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะเวลาจะเดินทางออกจากกายมนุษย์หยาบ ไปเกิดใหม่ก็ต้อง ไปตรงนั้นแหละ ชิงช่วงหรือช่วงชิงอยู่ที่ตรงนั้น ศึกชิงภพอยู่ที่ตรงนั้น จะสุคติภูมิหรือทุคติภูมิก็อยู่ที่ตรงนั้น ถ้าใจเราใสใส เห็นองค์พระชัดใสแจ่มกระจ่าง หรือดวงธรรมใสใส แจ่มกระจ่าง สุคติก็เป็นที่ไป จะไปแบบผู้ที่มีชัยชนะ นี่ก็เป็นหลักวิชาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงสอนเอาไว้ ทุกๆพระองค์ก็สอนเหมือนกันหมด เรามีบุญดี ได้มาเกิดในบุญญาเขตของพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นต้องให้มีวาสนาด้วยการแสวงหา ธรรมะภายในให้เจอ ตั้งใจกันให้ดี ให้ใจหยุดใจนิ่งนุ่มเบาสบาย